เราก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับตัวโปรแกรม Video Editor ใน Windows 10 เหมือนเดิมครับหลังจากคราวที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องของการตัดต่อพื้นฐานของตัว Video Editor ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะยังค้างยังคาอยู่กับตัวโปรแกรมตัวนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปคราวแล้วว่านะครับผมจะกลับมาสอนเรื่องของการใส่เทคในตัว Video Editor ตัวนี้ครับวันนี้เราอยู่กับการใส่เทคนั่นเองครับเรามาดูซิว่าภาษาไทยของเราครับจะรองรับไหมแล้วก็สระลอยสระจมในภาษาไทยนั้นจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ สำหรับวิธีการใส่เทคครับก็ง่ายๆเลยครับสมมติว่าผมก็ import ฟุตตัวนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปครับเราก็ทำการตัดนะครับให้เรียบร้อยด้วยการกดคำว่า trim ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดลงมาเรียบร้อยแล้วต่อไปครับเราก็มาเลื่อนจังหวะที่เราต้องการครับสมมติว่าผมจะเอาประมาณช่วงนี้นะครับกลับออกประมาณไหนนะครับเราก็เอา กะไว้นะครับสมมติว่าผมก็เอาออกประมาณแถวๆนี้แล้วกันนะครับวน1รอบนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากดนะครับถ้าเราต้องการที่จะสร้างเทคครับเราก็มากดที่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะมีหัวข้อเทคตรงนี้ครับอยู่นะครับเราก็มากดเทคปึ๊บลงไปนะครับพอเรากดเทคลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับช่องขวามือของเราครับมันจะเป็น คอลัมน์ตรงนี้ครับให้เราสามารถพิมพ์ลงไปได้ตรงช่องนี้นะครับ นี่เราจะมาพิมพ์เป็นภาษาไทยครับเราจะมาดูว่าสระลอยสระจมเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ สมมติว่าผมจะพิมพ์ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ฉะเชิงเทรานะครับ พอเราพิมพ์ลงไปเรียบร้อยแล้วครับมันก็จะปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้เราก็สามารถขยับได้ว่าเราจะแบบช่วงไหนครับเราจะเอาเป็นวันนี้นะครับมาสั้นขนาดนี้หรือยาวประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับเราก็สามารถหดได้ย่อได้นะครับ นี่นะครับถ้าเราจะหดหรือย่อเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับเลื่อนเมาส์มาตรงนี้นะครับเลื่อนสุดคลิปก็ได้หรือว่าเลื่อนเอาจังหวะที่เราต้องการก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ลงไปประมาณแถวๆนี้นะครับไม่สุดคลิปนะครับผมโอเคนะครับต่อไปครับเราก็มาปรับตรงที่เขียนว่า Animate Text ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ template ต่างๆเราก็สามารถปรับได้เลยครับ มันจะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับผม สมมติผมเลือกเป็นแบบ Simple ก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ Simple นะครับ Lovely นะครับก็จะเป็นทรงแบบนี้ครับจะสังเกตว่านะครับเมื่อเราพิมพ์ลงไปเนี่ยนะครับไอ้สระลอยสระจมของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ถึงแม้ว่าฟอนต์ที่เขาให้มาเนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ก็ตามครับแต่การใช้งานภาษาไทยเนี่ยถือว่ารองรับนะครับผมเพราะว่าอย่างคำว่าวันนี้เนี่ยนะครับคำว่านี้เนี่ยสระอีกับไม้โทเนี่ยมันไม่ได้ติดกันนะครับมันไม่ได้ซ้อนทับกันมันลอยขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับคำว่าเที่ยวครับสระอีกับไม้เอกเนี่ยก็อยู่ข้างบนเหมือนกันนะครับคำว่าที่เนี่ยสระอีกับไม้เอกก็ขยับขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสระลอยแล้วก็สระจมในตัวที่เป็น video editor เนี่ยถือว่าสอบผ่านนะครับผมโอเคแล้วเรามาดู template ต่อไปนะครับ Joy นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Classic นะครับจะเป็นทรงนี้ครับ Adventure นะครับจะเป็นทรงแบบแนวท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้เขาก็จะปรับสีให้เรานะครับ แบบนี้ Boom นะครับ Cinema นะครับ Bold นะครับก็คือเส้นขอบหนาครับตัวนี้นะครับ Impact นะครับจะเป็นขอบ stroke มาให้นะครับ การ์ตูนนะครับ Pixel นะครับ Chill นะครับ Print นะครับ อันนี้จะเป็นแนวแบบซับนะครับ เลือกที่เราต้องการครับเราจะเอาแบบไหนก็ได้ครับ สมมติว่าผมจะเอาเป็นแบบ สวยๆหน่อยนะครับ เป็นแนวนี้แล้วกันนะครับ เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็นแบบพิกเซลแล้วกันนะครับ ต่อมาครับตรง Layout นะครับ นี่ Layout แล้วก็สามารถขยับได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ Layout ของเรามันจะอยู่ตรงข้างล่างครับ ตรงนี้เราก็สามารถขยับได้ตามที่เราต้องการเลยครับ ตรงนี้ครับ Layout แรกเนี่ย Title 1เนี่ยคืออยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้อยู่ข้างบนนะครับ ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวกลางนะครับ แล้วก็อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ขวานะครับ แล้วก็สามารถปรับได้เลยครับ ซึ่งแต่ละ template เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปครับ เราก็เอาตามที่เราต้องการนะครับ เราชอบแบบไหนเราก็จัดไปนะครับ สมมติว่าผมจะให้มันอยู่เป็นแบบนี้เลยนะครับ อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด done ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ใส่เทคลงไปเรียบร้อยละ ต่อไปเราลอง play ดูดีกว่าครับว่าเทคที่เราใส่เป็นยังไงบ้างนะครับ มันก็ออกจะมาประมาณเป็นแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ